สวัสดีครับผมหมอต่อจาก Channel 10 นาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเลือกยี่ห้อวัคซีนโควิดยี่ห้อไหนดีนะครับที่จะมีประสิทธิภาพปลอดภัยและไม่อันตรายกับเรานะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะได้ข่าวแล้วว่าวัคซีนเนี่ยมาถึงประเทศไทยแล้วและหลายๆคนเนี่ยอาจจะตั้งคำถามในใจว่าเอาแล้วมันมีวัคซีนกี่ยี่ห้อนะครับยี่ห้อไหนจะดีที่สุดสำหรับเรานะครับราคาเท่าไหร่ผลข้างเคียงเป็นยังไงประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเพื่อนๆฟังทุกข้อสงสัยเลยนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปนะครับผมได้ทำแฟนเพจ Facebook 10 นาทีกับหมอต่อไว้เพื่อตอบปัญหาด้านสุขภาพนะครับด้านความงามด้านผิวพรรณหรือเรื่องอะไรก็ตามที่เพื่อนๆอยากจะถามผมเนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook 10 นาทีกับหมอต่อได้เลยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยในโลกของเรานะครับก็มีการวิจัยการศึกษามีชนิดของวัคซีนโควิด -19 เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ215 ชนิดแล้วแต่มีเพียง 6 ชนิดเท่านั้นที่ผ่านการรับรองหรือว่าเอามาใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับซึ่งแต่ละชนิดนะครับก็จะมีกลไกในการทำงานไม่เหมือนกันราคาก็แตกต่างกันประสิทธิภาพก็ไม่เหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักเจ้าวัคซีนนะครับผมจะขอเกริ่นถึงรูปร่างของไวรัสโควิด -19 ก่อนนะครับเพราะว่ารูปร่างของไวรัสนะครับมีความสำคัญในการออกแบบวัคซีนขึ้นมาซึ่งเจ้าโควิด -19 นะครับหรือโคโรนาไวรัส disease 2019 เนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายมงกุฎนะครับโดยแกนกลางของมันเนี่ยก็จะเป็นลำตัวของมันแล้วก็จะมีเหมือนแขนยื่นออกมานะครับคล้ายๆหนามยื่นออกมาเป็นมงกุฎไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของไวรัสโควิด -19 นะครับก็จะเป็นสารพันธุกรรมของ RNA ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่ง RNA กับ DNA เนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าซึ่ง DNA นะครับคือสารพันธุกรรมที่มันมี2เส้นตีคู่กันขึ้นมานะครับจะมีความเสถียรภาพมากกว่ากลายพันธุ์ได้ยากกว่าแต่เจ้าของโควิด -19 เนี่ยจะเป็นสารพันธุกรรมเพียงขาเดียวลอยขึ้นมานะครับทำให้ความเสถียรภาพในร่างกายของมันเนี่ยน้อยมันก็เลยกลายพันธุ์ได้ง่ายซึ่งในประเทศอังกฤษนะครับก็มีสายพันธุ์ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสายพันธุ์โควิดที่ดุกว่าเดิมนะครับอันตรายกว่าเดิมอีกต่อมานะครับจะเป็นชนิดของวัคซีนชนิดของวัคซีนเนี่ยมีหลายชนิดมากแต่ผมจะยกมาแค่3ชนิดเท่านั้นให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างง่ายๆมันเป็น3ชนิดที่เราเอามาใช้จริงนะครับชนิดที่1นะครับเรียกว่า inactivated vaccine นะครับหรือการเอาเชื้อโรคมาฆ่าให้ตายแล้วก็ฉีดใส่ร่างกายของมนุษย์ครับซึ่งวัคซีนชนิดนี้นะครับเป็นวัคซีนที่เป็นวัคซีนโบราณพูดง่ายๆมันเป็นกรรมวิธีในการสร้างวัคซีนตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อนตั้งแต่ปลูกฝีนะครับปลูกไข้ทรพิษอะไรประมาณนี้ก็ใช้วิธีนี้หมดเลยนะฮะซึ่งข้อดีของวัคซีนประเภทแรกนะครับเนื่องจากเราใช้กรรมวิธีในการผลิตวัคซีนนี้มานานแล้วนะครับเราจะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับมันค่อนข้างเยอะฉะนั้นมันจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับผลข้างเคียงน้อยแต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือว่ามันผลิตมาได้ค่อนข้างน้อยครับเพราะกว่าที่เราจะเอาเชื้อโรคมาเพาะพันธุ์ให้มันมีปริมาณมากๆนะครับกว่าที่เราจะเอามาทำลายกว่าที่เราจะมาสกัดกว่าที่เราจะมาตรวจว่าเชื้อมันตายหมดหรือยัง มันกินเวลาหลายขั้นตอนมากๆทำให้เราเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะครับเงินทุนก็ต้องสูงซึ่งวัคซีนชนิดนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อซีโนแวคนะครับซึ่งวัคซีนชนิดนี้นะครับเป็นหนึ่งในชนิดที่ประเทศไทยสั่งจองไว้นะครับจำนวน2ล้านโดสซึ่งในอนาคตเนี่ยเราคงจะได้ฉีดชนิดนี้กันนั่นเองครับต่อมาชนิดที่2นะครับก็คือชนิด viral vector หรือการเอาไวรัสอื่นนะครับมาเป็นตัวกลางในการเอาสารพันธุกรรมเข้าสู่ร่างกายมนุษย์วิธีการทำวัคซีนนี้อย่างคร่าวๆนะครับคือเราจะไปเด็ดตรงก้านของเจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ยออกมาหลังจากนั้นเราก็จะไปสกัดเอาพวกสารพันธุกรรมของไวรัสโควิด -19 มาไว้ในไวรัสตัวใหม่ที่มีฤทธิ์อ่อนกว่าหลังจากนั้นเราก็จะฉีดไวรัสตัวใหม่ที่มีสารพันธุกรรมของโควิด -19 แล้วเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์พอร่างกายของเรานะครับเจอไวรัสตัวใหม่เนี่ยร่างกายของเราก็จะทำการทำลายไวรัสตัวนั้นทิ้งแล้วก็จะเอาสารพันธุกรรมในไวรัสนั้นมาวิเคราะห์แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาในร่างกายครับซึ่งก็จะมีของยี่ห้อแอสตราเซเนกานะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่รัฐบาลไทยเนี่ยสั่งจองมาไว้เพื่อฉีดให้คนไทยครับเมื่อเทียบอัตราส่วนแล้วนะครับรัฐบาลจองของแอสตราเซเนกาไว้จำนวน 25 ล้านโดสนะครับส่วนของซิโนแวคเนี่ยก็เป็นปริมาณ 2 ล้านโดสครับต่อมาเป็นวัคซีนชนิดที่3นะครับก็คือการเอา RNA ของไวรัสโควิดเนี่ยมาฉีดให้กับร่างกายมนุษย์โดยตรงซึ่งเป็นวิธีที่ใหม่มากๆเลยนะครับข้อดีของวัคซีนชนิดนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของความไวในการผลิตวัคซีนครับเราสามารถผลิตวัคซีนในปริมาณมากทีเดียวพร้อมกันได้อย่างง่ายๆแต่ข้อเสียของมันก็มีนะฮะคือมันเป็นวิธีที่ใหม่มากๆฉะนั้นเราจะมีความรู้เกี่ยวกับกรรมวิธีนี้ค่อนข้างน้อยผลข้างเคียงก็ยังไม่แน่ชัดนะครับเรายังไม่รู้ว่าในระยะยาวต่อๆไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าวัคซีนชนิดที่3นะครับก็จะมีของยี่ห้อไฟเซอร์นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแล้วในบรรดาวัคซีนทั้งหมดครับต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพครับถ้าเกิดให้เรียงลำดับตามประสิทธิภาพนะครับอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นของยี่ห้อไฟเซอร์นะครับหรือวัคซีนชนิดที่เอาสารพันธุกรรมฉีดเข้าสู่ร่างกายมนุษย์โดยตรงหากเราฉีดไฟเซอร์ครบโดสนะครับเขาจะฉีดทั้งหมด2โดสเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วว่ามันสามารถกันเจ้าโควิดได้ถึง 94% เขามีงานวิจัยรองรับนะครับคือเอา 18,000 คนเนี่ยมาฉีดไอ้ 18,000 คนนั้นเนี่ยมีคนติดโควิดเพียงแค่ 8 คนเท่านั้นซึ่งถือว่าประสิทธิภาพเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับอันดับที่2นะครับก็จะเป็นของ AstraZeneca หรือวัคซีนแบบที่2ครับคือเป็น viral vector มีไวรัสตัวอื่นเป็นแกนกลาง AstraZeneca เนี่ยจะมีประสิทธิภาพคุมโรคได้ 70% นะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับชนิดที่3นะครับก็เป็นของซีโนแวคนะครับอันนี้เนี่ยงานวิจัยแต่ละประเทศเนี่ยมันออกมาไม่ตรงกันนะครับบางที่ก็บอกแค่ 50% นะครับบางที่ก็บอก 70 บางที่ก็บอก 90% เอาเป็นว่ามันเกิน 50% แต่เรายังบอกไม่ได้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของผลข้างเคียงนะครับโดยของบริษัทไฟเซอร์นะครับจากงานวิจัยนะครับพบว่าบางคนที่ฉีดไปเนี่ยมันกระตุ้นการเกิดไส้ติ่งได้มากกว่าคนทั่วไปอยู่เล็กน้อยนะครับไม่ใช่ว่าฉีดทุกคนจะเป็นไส้ติ่งทุกคนส่วนของแอสตราเซเนกานะครับพบว่าในการฉีดบางคนเนี่ยทำให้เกิดโรคไขสันหลังอักเสบซึ่งถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายสูงมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดถามผมว่าผมฉีดไหมผมก็คงจะเลือกฉีดอยู่ดีนะฮะเพราะมันไม่ได้เกิดกับทุกคนโดยอาการของโรคไขสันหลังอักเสบเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆนะครับมีระบบประสาทที่มันผิดปกติไปบางคนก็มีอาการชานะครับที่ปลายมือปลายเท้าแต่ถ้าเกิดคนไหนอาการหนักๆเนี่ยจะมีอาการอ่อนแรงบางคนเดินไม่ได้หยิบของไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับส่วนวัคซีนตัวที่3นะครับก็คือซีโนแวคเนี่ยอันนี้มันเป็นวัคซีนที่แบบข้อมูลน้อยมากๆยังไม่มีรายงานว่าผลข้างเคียงเกิดอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่างานวิจัยเนี่ยยังค่อนข้างทำได้น้อยอยู่ครับต่อไปนะครับจะเป็นการสรุปว่าเอ้าแล้วเราต้องเลือกวัคซีนชนิดไหนในการฉีดนะครับซึ่งผมบอกก่อนว่ารัฐบาลไทยเนี่ยสั่งมาแค่2ชนิดเท่านั้นก็คือแอสตราเซเนกาแล้วก็ซีโนแวคโดยเขามีข้อจำกัดดังนี้นะครับคือซีโนแวคจะฉีดให้ในคนที่อายุน้อยกว่า59ปีส่วนแอสตราเซเนกาเนี่ยจะฉีดให้คนอายุที่มากกว่าหรือเท่ากับ59ปีนะครับพูดง่ายๆก็คือเราไม่สามารถเลือกวัคซีนได้มันอยู่ที่ว่าเราอายุเท่าไหร่เราถึงจะไปฉีดวัคซีนชนิดนั้นครับแต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลณวันนี้นะฮะถ้าเกิดผ่านไปสัก3เดือน6เดือนวัคซีนมันมากขึ้นเราอาจจะมีทางเลือกได้มากกว่านี้เหตุผลที่เขาต้องจำกัดอายุนะครับเพราะว่าซีโนแวคเคยมีปัญหาในการที่ฉีดคนที่อายุมากกว่า59ปีมาก่อนนะครับฉะนั้นรัฐบาลเลยกำหนดว่าซีโนแวคฉีดให้เฉพาะคนที่อายุต่ำกว่า59ปีเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะครับเราสามารถเลือกยี่ห้อได้เนี่ยซึ่งเพื่อนๆจะเลือกชนิดไหนเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชั่งข้อดีข้อเสียแต่ละวัคซีนเอาแล้วกันนะฮะผมคงอาจจะไม่ได้ไปชี้นำว่ายี่ห้อนั้นดีกว่ายี่ห้อนี้เดี๋ยวผมจะโดนฟ้องเอานะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวัคซีนของโควิด -19 ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าเราควรจะต้องฉีดวัคซีนชนิดไหนกันแน่นะครับชนิดไหนมันเป็นยังไงการทำงานเป็นยังไงนะครับราคาเป็นยังไงก่อนจะจบคลิปนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องริ้วรอยเรื่องสิวเรื่องฝ้าจุดด่างดำหน้าดูไม่เรียบไม่สม่ำเสมอกันนะครับสามารถอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ